มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะรับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคนเปิดบ้านหญิงชาราขอทานชาวเวียดนาม ก่อนหน้านั้นนะคะประเทศเวียดนามชาวโซเชียลได้แชร์โพสต์ของหญิงชาราขอทานรายหนึ่งในย่านตลาดฮันเทียนจังหวัดนามดินจนกลายเป็นไวรัลโด่งดังต่อมาแฟนเพจหมู่บ้านของหญิงชาราได้แบ่งปันเรื่องราวเบื้องหลังไวรัลครั้งนี้โดยระบุว่าหญิงชรามีชื่อว่าเหงียนถินำอายุ 80 ปีซึ่งมีอาการป่วยทางจิตและมีชีวิตเบื้องหลังที่น่าสงสารมากๆโดยผู้ใหญ่บ้านเล่าว่าตอนที่เหงียนถินามยังเป็นวัยรุ่นนั้นเธออาสาเข้าร่วมเยาวชนอาสาสมัครเพื่อปกป้องปิตุภูมิเมื่อเธอออกจากกองทัพเธอกลับบ้านเกิดแล้วก็แต่งงานมีลูกสาวคนนึงและสามีก็ทิ้งเธอไปและสิ่งที่น่าช้ำใจยิ่งกว่านั้นก็คือลูกสาวของเธอถูกหลอกไปทำงานต่างประเทศหลังจากนั้นก็ไม่ได้รับข่าวใดๆของลูกสาวอีกเลยเนื่องจากความคิดถึงลูกมากเหงียนทีนำจึงค่อยๆตรอมใจและป่วยหนักเพราะอ่านหนังสือไม่ออกจึงทำงานไม่ได้และเมื่อไม่มีทางเลือกนั้นเธอจึงขอทานเก็บขยะเพื่อหาเลี้ยงชีพ ชาวบ้านต่างเห็นใจแล้วก็สงสารเธอปัจจุบันเหงียนทีนำอาศัยอยู่กับครอบครัวน้องชายและมีสวัสดิการของรัฐถึงแม้จะอยู่บ้านเดียวกันแต่ว่าหญิงชราก็แยกอยู่คนละโซนก่อนหน้านี้น้องชายเธอเห็นหญิงชราไปขอทานน้องชายจึงพยายามห้ามแต่หญิงชราไม่ฟัง จนเกิดการทะเลาะวิวาทจากนั้นน้องชายก็ไม่ห้ามสิ่งที่หญิงชราทำอีก ในห้องเล็กๆที่เรียบง่ายของหญิงชรามีข้าวจำนวนมากถูกทิ้งไว้แล้วก็มีขยะเต็มห้องหญิงชรากินอาหารและผลไม้จากที่คนอื่นมอบให้เท่านั้นเงินที่หญิงชราขอทานได้นำไปเก็บไว้ไม่ได้ใช้อะไร ซึ่งญาติพี่น้องไม่รู้เช่นกันว่าหญิงชราเก็บเงินไว้ที่ไหนล่าสุดนะคะหญิงชราเกิดอาการป่วยญาติญาติจึงพากันมายังห้องของหญิงชราเพื่อช่วยทำความสะอาดจนได้พบกับเงินที่ถูกเก็บไว้พวกเขาจึงนำไปที่บ้านของญาติญาติเพื่อนับเงินและออกมาเป็นภาพที่ถูกเผยแพร่บนทางโซเชียลพบว่ามีเงินจำนวนมากค่ะแต่ไม่ได้มีการเปิดเผยจำนวนเงินที่ชัดเจนแต่ดูจากภาพก็น่าจะเยอะอยู่พอสมควรขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ